สี่พันสองร้อย บาทจาก KRM Performance นะครับ ตัวนี้สั่งจากเพจ KRM Performance ใน Facebook นะครับ โดยตรงเลย ตัวแทนของ KRM Performance ก็จะมีอีกร้านหนึ่งคือร้าน CFF Thailand นะครับ ถ้าพี่ๆสะดวกที่จะสั่งหรือว่า walk in ไปที่ร้านก็ไปที่ CFF Thailand ได้เลยนะครับ ร้านอยู่ ใต้ทางด่วนศรีรัตน์นะครับ อยู่แถวๆหลังจุฬาลงกรณ์นะครับ เดี๋ยวลอง search ชื่อร้านก็ได้ หรือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ แต่ถ้าใครสะดวกจะสั่งออนไลน์หรือว่าไปที่โรงมีดนะครับ KRM Performance ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมดเลย สี่พันสองร้อย บาท ตัวนี้คือมีดชื่อรุ่น Sky Diver นะครับ ก็คือดิ่งพสุธานั่นเอง ซึ่งเป็นมีดที่ พี ดี KRM นะครับดีไซเนอร์แล้วก็ เป็น founder ผู้ก่อตั้ง KRM Performance นะครับ ได้ร่วมออกแบบกันกับ เขาเรียกอะไร เป็น โอเปอเรเตอร์นักปฏิบัติการ เขาเรียกว่าผู้ปฏิบัติงานนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ ในนี้ ในนี้จะมีฮาร์ดแวร์มาเป็นคลิปล็อกนะครับ คือเหมือนกับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ยึดกับเข็มขัดกับซองนะครับ มีฮาร์ดแวร์มา คือเอาไว้ให้ใส่เองนะครับ ถ้าตามต้องการ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี ดีไซน์นะครับ เป็นแบบดีไซน์แบบร่างของมีดเล่มนี้อยู่นะครับ motto ของมีดเล่มนี้คือ PARU Can Do PARU นี่ผมเดาว่าน่าจะมาย่อมาจาก Parachute นะครับ Parachute อะไรแบบนี้ ส่วน อาร์ ยู เนี่ยผมไม่แน่ใจ ถ้า พูดว่า Para Can Do มันอาจจะไม่ค่อยสอดคล้องเท่าไหร่ ก็เป็น motto ของเขาคือ PARU Can Do นะครับ ส่วนเรื่องความหมายรายละเอียดจริงๆเนี่ยผมยังไม่ทราบ อาจจะเพิ่มให้ข้างใน pin comment หรือ description อีกทีหนึ่งชื่อรุ่นคือ Sky Diver คือดิ่งพสุธานะครับ by ณพล B นะครับ ก็คือออกแบบโดยพลตำรวจตรีนะครับณพลบุญประสิทธิ์นะครับ หรือบุญยประสิทธิ์นะครับ เป็นผู้บังคับบัญชานะครับ ผู้บังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับตชดซึ่งมีดเล่มนี้ก็ออกแบบมาเป็นมีด everyday carry backup knife นะครับ Boot knife Neck knife สำหรับ ใช้งานเป็น everyday carry แต่ก็ใช้เป็น tactical combat ได้ด้วยนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น จุดเด่นของมีดนะครับในดีไซน์คือ Sky Diver คือชื่อรุ่นนะครับ Camping เนี่ยห้าดาวเลยคือดีมากกับมีด Camping คือมีมีดห้อยคออยู่สามารถจะใช้ตัดนู่นตัดนี่ในแคมป์ได้นะครับ Skinning คือถลกหนังเนี่ยสามดาว First Aid คือกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามดาว แล้วก็ อี ดี ซี คือพกพาในชีวิตประจำวัน ห้า ดาว ก็คือมีดเล่มนี้หนักไปทาง Carry นะครับแล้วก็หนักไปทาง Camping นะครับไม่ได้เน้นไปทางกู้ภัยหรือว่าทางถลกหนัง ส่วนด้านหลังก็จะมีรายละเอียดของสเปคมีดเล่มนี้อยู่นะครับผม คราวนี้เราลองมาดูกันที่มีดนะครับ ก็จะมาในกล่องกระดาษ ซึ่งจะมีสแตมป์ KRM Performance มาแต่ไม่มีชื่อรุ่นนะครับด้านข้าง เพราะว่าเป็นกล่องที่ออกแบบมาให้ใช้งานกับมีดหลาย ๆ รุ่น KRM เองเนี่ย เป็นมีดสัญชาตินะครับ แล้วก็เป็นผลิตในประเทศไทยนะครับ โดยนำเข้าวัสดุพรีเมียมชั้น แนวหน้าจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็ KRM ย่อมาจากคนรักมีดนะครับ Performance ก็เป็นยี่ห้อ ซึ่ง อันนี้จะมาเป็นซองผ้านะครับ สีดำๆแบบนี้ แล้วก็จะมีช่องสำหรับเอามีดออกมานะครับ ซึ่งก็มินิมัมดีนะ ผมว่ามันก็เออไม่ต้องให้มาเป็นกล่องแข็งๆหรือว่าอะไรนะครับ ในนี้ก็จะมี ตัวมีดกับซอง แล้วก็เป็นสร้อยไข่ปลานะครับ บางคนเรียกสร้อย dog tag บางคนเรียกสร้อยซิงค์ล้างจาน ถ้าจะเรียกแบบนั้นก็ได้นะ ก็คือมันเป็น fish egg นะครับ chain นะครับ ก็คือเป็นสร้อยที่สามารถจะคล้องคอ หรือว่าสามารถจะใช้พกพามีดเล่มนี้เนี่ยลักษณะเป็น tip up นะครับ แล้วก็ด้ามชี้ลงแบบนี้นะครับ โดยซองก็จะมีการเจาะรูแล้วก็ฝัง rivet หรือว่าตาไก่มาทั้งหมด ห้า อันด้วยกันนะครับ ซองผลิตด้วย Kydex นะครับ เป็นวัสดุสังเคราะห์ประเภท Thermal Plastic ซึ่งก็จะให้ความทนทานและความปลอดภัยในการเก็บมีดนำพามีดไปในที่ต่างๆนะครับ อย่างเช่นการห้อยคอ การเหน็บที่เป้ เข็มขัด รวมถึงบางทีเก็บไว้ในกระเป๋านะครับ ซอง Kydex ก็เป็นวัสดุที่ทนทานอยู่แล้วนะครับ หนาเลยนะ นี่นะครับ แล้วก็ retention ของซองคือใช้ Kydex หนีบนะครับ เป็น Kydex ชิ้นเดียวกันนะครับ อ้อมด้านหน้าแบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็หนีบ แล้วก็จะมี rivet ยึด วิธีดึงออกคือจับลักษณะนี้นะครับ จะมี ramp ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วแหย่เข้าไปตรงข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงดัน นะครับ มีดก็จะถูกดึงออกมานะครับ หน้าตามีดก็จะเป็นมีดขนาดเล็กนะครับ โดย ตัวมีดเองเนี่ยจะมีขนาดมิติที่เป็นมีด everyday carry ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ในสเปคละเอียดเนี่ยผมค่อยให้เอาไว้ แต่ว่าผมวัดให้ดูกันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ว่า ตัวมีดเองเนี่ยจะมี มิติความยาวรวมทั้งหมดประมาณ หก นิ้วนะครับ ตั้งแต่ปลายมีดเลยจนถึงบริเวณด้านหลังท้ายมีดนะครับ หก นิ้ว คือไม่เกิน หก นิ้วนะ หรือประมาณ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ส่วนด้ามนะครับ ตั้งแต่กาดจนถึงส้นเลยอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วครึ่ง หรือประมาณ เก้า เซนติเมตร แล้วก็คมตัดของมีดนะครับ หรือว่าตัวใบมีดอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ นิ้วนะครับ คมตัดก็ประมาณ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ โดยประมาณ แล้วความกว้างใบอยู่ที่ราวๆ สอง สองจุดสาม เซนติเมตรนะครับ ไม่ถึง หนึ่ง นิ้ว ความหนาก็ประมาณ สี่ มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมีดที่ออกแบบมาเป็นมีด backup นะครับ คือใช้งานเป็นมีด ยามฉุกเฉินนะครับ อย่างเช่นต้องการจะตัดเชือก ต้องการจะใช้งานกรีดตัดอะไรบางอย่างนะครับ ที่ไม่ต้องการความยาวของใบมีดเยอะนะครับ ใช้เป็นมีดแบบบางทีอาจจะเป็น utility knife นะครับ ใช้กรีดลังกรีดกล่องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆเนี่ยมีดตัวนี้ก็จะเป็นการดีไซน์ร่วมกันอย่างที่ผมบอกนะครับว่าระหว่างพลตำรวจตรีณพลบุญยประสิทธิ์หรือว่าบุญประสิทธิ์นะครับ ถ้าอ่านชื่อนามสกุลผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นผู้บังคับการนะครับสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนก็คือเป็น border patrol นะครับนั่นเองนะครับ ออกแบบร่วมมือกันกับ พี ดี KRM นะครับผม ส่วนโครงสร้างมีดทั้งหมดเลยผลิตด้วยโลหะที่ใช้เป็น Bohler K หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ ซึ่งก็จะมีการบอกลักษณะวัสดุที่ใช้นะครับ ตรงนี้ตรงสันด้ามนะครับ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ Bohler ก็คือเป็นวัสดุโลหะที่เด่นในเรื่องของการรักษาความคม แล้วก็มี toughness ที่ดีนะครับ ผ่านการ heat treatment แล้วก็เทคโนโลยีการผลิตของ KRM Performance ก็ทำให้ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยมีค่าการต้านทานการเสียดสีที่ดีขึ้นกว่าปกตินะครับ แล้วก็สามารถจะป้องกันการกัดกร่อนแล้วก็สนิมได้ดีด้วยนะครับ อันนี้ผมเจอกับตัวเองแล้วคือใช้งานกับตัวเองในรุ่นอื่นที่เป็น เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็เจอว่าเอ้ยมันเป็นโลหะที่ดีมากตัวหนึ่งนะครับ ทั้งการแพร่ของโครเมียมที่อยู่บริเวณผิวนะครับ ที่แลบทดลองนะครับ แล้วก็ตัวของอมีดเองเนี่ยจะเป็น tool steel ที่เน้นไปเรื่องของการรักษาความคมนะครับ ก็จะมีความแกร่งในตัว แล้วก็แถมการต้านสนิมก็ค่อนข้างดีนะครับ กว่าโลหะประเภทเดียวกัน หรือว่ารหัสใกล้เคียงกันซะด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งใกล้เคียงกับ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ จาก Bohler ก็จะเป็น ดี ทู นะครับ บางคนรู้จักในนาม Tool Steel หรือว่า Alloy Tool Steel นะครับ เป็น Co-working Tool Steel นะครับ ซึ่งก็นิยมมากในการออกแบบแล้วก็ผลิตในมีดที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นมีดที่ใช้งานหนักหน่วงอยู่นะครับ outdoor อะไรเงี้ย Edge retention ก็ดี toughness ก็ดี แล้วก็ corrosion resistance หรือการทนสนิมการกัดกร่อนก็ดีด้วยนะครับ ก็เป็น full tang ก็คือทั้งหมดทั้งด้ามเลย ซึ่งมีดเล่มนี้ไม่ได้มีสเกลหรือว่าตัว slab มาให้นะครับ เขาจะทำมาเป็นลักษณะคือเป็น hollow นะ คือเจาะด้ามมาเป็นโบโบอย่างเงี้ยเพื่อลดน้ำหนักโลหะนะครับ ให้มีดทั้งเล่มมีน้ำหนักโดยรวมเบาลงนะครับ มีการเจาะรู lanyard ตรงท้าย แล้วก็จะมีรูด้านหน้าอีกสองรูเพื่อออกแบบมาให้ร้อยเชือกสำหรับพันด้าม รวมถึงการใส่สเกล รวมถึงมีการเอาเชือกร้อยเข้าไป แล้วก็พันเป็นอุปกรณ์ที่ยืดระยะออกไป เช่นใช้เป็นหัวหอกหัวอะไรเงี้ย แต่ว่ามีดเล่มนี้ออกแบบทรงมีดมาเป็นทรง Wharncliffe นะครับ ก็คือหลังมีดด้ามมีดก็จะโค้งรับกับมือนะ เวลาจับแล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันถนัดดีนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็โค้งแล้วก็มนด้วย ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับฝั่งด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น finger choil ที่มีขนาดใหญ่นะครับ แม้ว่าใส่ถุงมือนะครับ ใหญ่ๆอยู่แทบจะใส่ได้สองนิ้วเลยนะถ้านิ้วผมเล็กนะครับ ก็ สามารถที่จะจับถือได้ถนัดมากๆเลยนะครับ เพราะว่า finger choil หรือว่า finger groove ร่องนิ้วมันใหญ่มากนะครับ ก็ทำให้มีดเล่มนี้ก็สามารถจะ control ใบมีด control การใช้งานได้สะดวกดีนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่พึงประสงค์กับมีด everyday carry หรือมีด อี ดี ซี ที่มีขนาดความยาวไม่เยอะนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้จะมีเป็น thumb ramp แต่เป็น ramp แบบลงนะครับ ก็ทำให้สามารถจะจับมีดในลักษณะที่ control สันมีดแบบนี้นะครับ ออกแรงกดนะครับ ในกรณีที่ใช้แรงกดกรีดเหลาอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ แล้วก็ตัวร่องที่เห็นนอกจากจะลดน้ำหนักแล้วยังสามารถจะจับในลักษณะนี้ได้นะครับ ลดน้ำหนักเบาแล้วก็ถนัดด้วย ส่วนคมมีดตัวนี้ก็เป็นลักษณะการขึ้นคมแบบ Hollow Grind นะ แต่เป็น Hollow Grind แบบสูงนะครับ คือขึ้นไปถึงด้านบนสุดเลยนะ ก็เป็น High Hollow Grind ด้านซ้ายของใบจะมีชื่อรุ่น Sky Diver นะครับ by ณพล B จุด ก็คือเป็นดีไซเนอร์ก็คืออ่าเป็น ท่านพลตำรวจตรีนะครับณพลบุญยประสิทธิ์หรือว่าบุญประสิทธิ์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแต่คือนามสกุลเขียนแบบนี้นะครับ แต่อ่านว่าบุญยประสิทธิ์หรือบุญประสิทธิ์เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดอ่านนามสกุลผิด แต่อ่านเป็นทั้งสองอย่างเลยดีกว่านะครับ ส่วนด้านนี้จะมีmotto นะครับ หรือว่าเป็นคำขวัญนนะครับ คือ PARU Can Do นะครับ แล้วเป็นวงเล็บ ฟันหนูเปิดปิดก็คือเป็นคำพูดประจำคำขวัญเหมือนถ้าเป็น ยู เอส Marine ก็จะเป็น Semper Fi นะครับ ถ้าเป็น เอส เอ เอส British เอส เอ เอส ก็เป็น Who Dares Win หรือว่าถ้าเป็น Navy SEAL คือ The Easy Day Was Yesterday อะไรแบบนี้นะครับ Hurrah อะไรอย่างเงี้ยเป็น motto ประจำ หน่วยเขาอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีโลโก้ KRM Performance นะครับอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็น marking ที่มีอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับผม ผิวของมีดเนี่ยตัวนี้เล่มนี้ก็ใช้กรรมวิธี Stone Wash นะครับ ซึ่งใช้งานเป็น ผิวที่มีรอยขีดข่วนนะครับอยู่แล้วทำให้ทั้งด้ามทั้งผิวเนี่ยมันก็ส่งผลให้ตัว ใบมีดเองเนี่ยจะมีรอยขีดข่วนอยู่นะครับ แล้วก็ตัวมีดเองก็จะไม่ค่อยมีรอยอะไรเพิ่มเมื่อใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการพรางรอยขีดข่วนนั่นเองนะ balancing ของมีดทำว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักดูว่าหนักเท่าไหร่กันแน่นะครับผม โอเคนะครับ ลองชั่งน้ำหนักตัวมีดอย่างเดียวเพียวๆเลยนะครับ หนักแค่ ห้าสิบสอง กรัมเท่านั้นนะครับ ถ้ามีเจ้าซองกับสร้อยไข่ปลาด้วยนะครับ เพราะเวลาเราพกเราก็ต้องพกซองมันไปด้วยนะครับ ชั่งทั้งซองเลยนะครับ น้ำหนักเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบสอง กรัมเป็น แปดสิบเจ็ด กรัมนะครับ Overall weight ก็ถือว่าค่อนข้างเบานะ เพราะว่ามีด everyday carry หรือมีดแบบนี้นะครับ ก็หัวใจหลักของมันคือขนาดที่พกพาสะดวก น้ำหนักที่ไม่เป็นภาระนะครับ แล้วก็สามารถจะหยิบใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็รวมถึง การใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพนะเพราะคมตัดประมาณ สอง นิ้วกว่าเนี่ยก็สามารถใช้กรีดแพ็คตัดเชือกตัดอะไรได้แล้วนะครับ แล้วก็ด้ามเองก็เป็นด้ามที่แม้ว่าจะเป็นมีดที่มีขนาดไม่ได้ยาวมาก แต่จับถนัดมากๆเลยนะครับ แล้วตัวมันก็เบามาก ซึ่งมีดลักษณะนี้นะครับ รู้สึกว่า Skydiver จะมีรุ่นที่เป็นใหญ่กว่านี้ด้วยหรือเปล่า หรือว่าเล็กกว่านี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วจะมีรุ่นใกล้เคียงกันคือ Leaf หรือว่า Born Free อะไรอย่างนี้ด้วยที่ทรงใบจะเป็นอีกแบบหนึ่ง Wharncliffe เองก็เป็นใบมีดที่มีลักษณะคือปลายอ่ะกดตัดลงแล้วก็คมก็เกือบจะตรงนะครับ ก็คือมันเป็นการแปลผันมาจาก Sheep Foot Lamb Foot อีกที ซึ่งอันเนี้ยมีดลักษณะแบบนี้ก็ออกแบบมาให้ใช้งานเจาะนะครับ กดตัดกรีดโดยเฉพาะเลย ซึ่งจะเป็น utility ก็ได้ จะเป็น backup หรือว่าจะเป็น combat ก็ได้นะครับ เพราะใช้เป็นอาวุธต่อสู้ก็ใช้ฟันใช้กรีดใช้เจาะใช้แทงก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ โอเคก็แนวๆนี้นะครับผม โอเคนะครับ ส่วน motto พี อาร์ เอ่อ พี เอ อาร์ ยู นะครับ PARU Can Do เนี่ยมันย่อมาจาก Police Aerial Reinforcement Unit นะครับ ก็คือเป็นหน่วยสนับสนุนทางอากาศนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหน่วยพิเศษของกรมตำรวจนะครับ ก็จัดเป็นหน่วยงานหรือว่าเป็นกลุ่มที่เขาเรียกอะไรเป็นกลุ่มปฏิบัติงานนะครับ เป็นผู้ปฏิบัติงานที่มีความเชี่ยวชาญด้านการสนับสนุนทางอากาศ ก็คือเน้นกระโดดร่มอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น Skydiver คือชื่อรุ่นนั่นเอง ก็มีดเล่มนี้ก็คือน้ำหนักเบาพกพาง่ายใช้งานมีประสิทธิภาพจับถนัด แล้วก็ใช้งานเป็นทั้ง utility knife นะครับ combat knife เล็กๆ ก็ได้นะครับ ซึ่งน่าสนใจมาก ราคาจำหน่ายผมแจ้งไปต้นคลิปแล้ว รายละเอียดเพิ่มเติมถ้าพี่ๆอยากจะทราบเพิ่มจากนี้นะครับ ก็อ่านใต้ description pin comment กดลิงก์เข้าไปต่างๆนะครับ เพื่อเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมไปสั่งซื้อกันได้เลย มีดไม่ได้ผลิตตลอดนะ เราผลิตแค่จำนวนจำกัดเท่านั้นหายากนะครับ แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งเล่มที่มีความภาคภูมิใจของคนไทยทั้ง KRM Performance แล้วก็ดีไซเนอร์คือเนี่ยนะครับ ท่านณพลนะบุญยประสิทธิ์นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ เล่มนี้เป็นมีดของผมเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้า ขอบคุณพี่ ๆ ทุกคนที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็ขอบคุณ KRM ที่ทำมีดดีๆ ออกมานะครับ ให้เราได้ใช้งานกันเสมอนะครับ tension ก็ดีมากนะ ไม่หลุดง่ายๆนะครับ นี่คือ KRM Performance นะครับ PARU Can Do นะครับ ก็คือชื่อรุ่นคือ Sky Diver ก็ขอบคุณมากนะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.